ในข้อ 12 ครับ แพรวซื้อน้ำตาลมา 97.5 กิโล 90 กว่ากิโลเลยนะ เอามาแบ่งใส่ถุงถุงละ 3.75 กิโล ลูกลองนึกเล่นๆ ง่ายๆในใจ ซื้อมา 90 โล เอามาใส่ถุงถุงละ 3 โล อยากรู้ว่าได้กี่ถุง ลูกจะคิดยังไง
ครับ
หารกัน 90 หารด้วย 3 ใช่ป่ะแต่ในตอนนี้ก็ต้องเป็น
หารใส่ถุง
97.5 หารด้วย 3.75 เนี่ยครับ เราจะได้จำนวนถุง คำถามแพรวจะขายได้เงินกี่บาท โดยเขาบอกว่า พอบรรจุถุงแล้วจะขายถุงละ 78.50 บาท งั้น ถ้าลูกจะรู้ว่าจะได้เงินกี่บาท ลูกต้องเอาราคาถุงละคูณจำนวนถุงใช่ไหม งั้น step แรกลูกจึงคิดจำนวนถุงก่อนครับ โดยการเอาตัวนี้ตั้งหารกันครับ โอเคนะ แล้วจะขายได้เงินกี่บาท ก็เอาจำนวนถุงคูณราคาถุงละจำนวนถุงก็มาจากตรงนี้ครับ เนี่ยจำนวนถุง เนี่ยจำนวนถุง เนี่ยมาจากตรงนี้เลยนะ แล้วก็คูณราคาถุงละ 78.50 บาท เอาล่ะ นี่ครับ ครูยกมานี่แล้วนะครับ ครูยกมานี่แล้วนะครับ เดี๋ยวลูกดูช้าๆครับ โอเค ลูกจะพบว่าข้างล่างมันติดทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวเนี้ย1ตำแหน่งอยู่ใช่ป่ะ ขณะที่ตัวเนี้ย .50 เนี่ยลูกเห็นว่าเป็น2ตำแหน่ง แต่ถ้าลูกตัดศูนย์มันออกไป มันจะเป็นแค่1ตำแหน่งใช่ไหม แล้ว2ตัวนี้คูณกันนะ นี่1ตำแหน่ง นี่1ตำแหน่ง ทำให้ผลคูณจะกลายเป็นทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหม
ต้องเติมศูนย์เพื่อย้ายจุด
ไม่ เป็น เราตัดศูนย์ เราตัดศูนย์เพื่อจะให้ จำนวนทศนิยมของข้างบนกับข้างล่างเท่ากันไงครับ ข้างล่างมัน2ตำแหน่ง ตอนแรกอะถ้าตรงเนี้ย มีศูนย์ด้วย มันจะกลายเป็นตรงนี้2ตำแหน่ง ตรงนี้อีก1ตำแหน่งมันจะเป็น3ใช่ป่ะ งั้นมันจะเป็นวิธีที่ฉลาดกว่า ถ้าเราตัดศูนย์ออก แล้วให้ตรงนี้กลายเป็น1ตำแหน่ง ตรงนี้1ตำแหน่ง พอผลคูณของมันก็จะกลายเป็น2ตำแหน่ง แล้วข้างล่างก็เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง อย่างเงี้ย ลูกก็เลื่อนจุด2ตำแหน่งได้เลย
ครับ
อ่ะ ดังนั้น ข้างล่างจาก 3.75 เลื่อน2ตำแหน่งกลายเป็น 375 นึกตามทันไหมลูก
ครับ
ขณะที่ข้างบนเราเลื่อนได้2ตำแหน่งใช่ป่ะ
ครับ
เลื่อนให้ตัวแรกไป1ตำแหน่งจาก 97.5 กลายเป็น 975 เลื่อนให้ตัวหลังอีก1ตำแหน่งจาก 78.5 เป็น 785 ครับ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวครูเขียนตรงนี้ไว้ให้ดู เนี่ยจากตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้ไปนะ 975 คูณด้วย 785 หารด้วย 375 เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยก็คือตรงที่ครูตัดทอนตรงนี้แหละครับ แต่พอตัดทอนแล้วมันเริ่มจะเห็นเลขไม่ชัดงั้นเขียนเลขตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองตัดทอนกันใหม่ดูก็ได้นะครับ คนท่องแม่25ได้ เขาจะรู้ว่า พวกแม่25เนี่ย มันจะลงท้ายด้วย25 50 75 00ดังนั้นพอเขาเห็นตัวนี้ลงท้าย75 75เขารู้ว่าแม่25ตัดได้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกท่องแม่25ไม่ได้ ลูกแม่5ตัดไป ก็อาจจะช้าหน่อย แต่ก็ทำได้ อ่ะโอเค สมมุติขอใช้เป็นแม่5แล้วกันนะครับนะ แต่ถ้าที่ครูตัดไว้ในเนี้ยครูตัดด้วยแม่25อ่ะเดี๋ยวขอตัดด้วยแม่5ก่อน ดังนั้นครูเริ่มต้นตัดเนี่ย ตรงนี้นะ เอาคู่นี้นะ975เอา5หาร515เหลือ4ชัก7ลงมา59 45ลบเหลือ2ชัก5ลงมา55 25ดังนั้นครั้งแรกที่ตัดตรงนี้จะได้195ก่อน ตัดครั้งแรกตัวนี้ได้195ในขณะที่ตัวนี้จะตัดได้75เห็นนะอ่ะลองดูลูก375หารด้วย5 5 5 5 7 3 5เหลือ2ชัก5 5 5 25เห็นนะครับ ดังนั้นสองตัวนี้เคลียร์นะ สองตัวนี้เคลียร์นะ อ่ะครูเอาแม่5ตัดซ้ำนะครับแม่5ตัดซ้ำนะครับ195โดนตัดด้วย5ต่อครับ มันจะตัดได้39 75โดนตัดด้วย5จะได้15เอาแค่นี้ก่อนลูก งงไหมครับ ตอนตัดด้วย5รอบนี้ครูไม่ตั้งหารให้ดูนะลูก ตัดด้วยตัวเองได้อยู่แล้วนะ โอเค39กับ15 3 9ดูมองที่เลขโดดเลยเลข3เลข9เนี่ย3ตัดได้แน่ๆถูกป่ะ15นี่ก็3ตัดได้งั้นเอาแม่3ครับ เนี่ยรอบนี้แม่3ได้13ได้5ทีนี้ลูกเอา5ขึ้นไปตัด785ครับเอา5ขึ้นไปตัด785 785หารด้วย5 515เหลือ2ชัก8 5 5 25เหลือ3 5 7 3 5งั้นพอตัดเอา5ไปตัดรอบนี้ ลูกจะตัดได้157ตกลงก็จะเหลือมาเป็น13คูณกับ157เนี่ยครับ13คูณกับ157ครับ ก็ออกมาเป็นตัวนี้ครับ โอเค สับสนอะไรไหมลูก เมื่อกี้ที่ค่อยๆตัดทอนไปครูก็ไล่ให้ดูแล้วนะลูกนะ โอเค